พับโบว์ จากกระดาษแบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย กระดาษที่ใช้นะคะ ขนาด 15 x 15 เซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ พับครึ่งค่ะ พับครึ่งในแนวให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ พับอีกด้านหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาพับครึ่งในแนวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ วางกระดาษเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะใช้กรรไกรนะตัดกระดาษนะคะ แบบนี้นะคะ ตามเส้นเมื่อกี้นะคะ จากนั้นนะคะ ตัดกระดาษนะคะ ให้เป็นแนวโค้งนะคะ แบบนี้นะ จากนั้นนะคะ วางกระดาษแบบนี้นะคะ เราตัดตามแนวเส้นนี้ค่ะ แบบนี้นะ ครั้งนี้เราตัดไม่ขาดนะคะ ให้เหลือนิดนึงนะคะ จากนั้นตัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะ ให้ได้กระดาษแบบนี้นะคะ จากนั้นตัดเป็นแนวตรง จึ๊บ ตรงนี้ให้ขาดออกจากกันเลยนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราตัดให้มันโค้งๆนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ คลี่กระดาษออกมาดูได้เลยนะคะ กระดาษของเราจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราทากาวนะคะ ตรงกลางตรงนี้เลย แล้วก็นี่ค่ะ จับกระดาษนะคะ เข้ามาแบบนี้ค่ะ มุมแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะได้แบบนี้นะ จากนั้นเนี่ยกระดาษตรงกลางตรงนี้นะคะ เราพับขึ้นค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พันกลับไปด้านหลังนะคะ นี่เลย แบบนี้ค่ะ พลิกกระดาษนะคะ ตัดส่วนที่เราไม่ได้ใช้ออกไปนะคะ ทากาวด้านหลังนิดนึงนะคะ มันจะได้ติดดีนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โบที่ทำจากกระดาษของเราแบบง่ายๆนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ